สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาโกสุมนะจ้า มาโกสุมค่ะ
ซื้อแนวเซอร์ไพรส์ครับพี่น้อง
มาซื้อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกตุ้ยนะคะ วันนี้จะ
มาสองสาวค่ะ แม่
สองสาวค่ะ สองสาวแม่ลูกนะคะ อันนี้เฮาก็มาเซอร์ไพรส์ค่ะ มื้อแลงสิเซอร์ไพรส์ลูกตุ้ยว่าวันเกิดลูกตุ้ยนะคะ วันนี้เราขับรถจ้า ดาวันขับรถจ้า
ขับรถค่ะ
เอาไปซื้อของมาเซอร์ไพรส์ กับซื้อเค้กนี่แหละจ้า เดี๋ยวผมไปซื้อเค้กมาให้ลูกตุ้ยนะคะ เอาเกิดโซ่ค่ะ อย่าลืมมาอวยพรนะจ๊ะเด้อค่ะ วันนี้มีเค้กสวยๆนะคะ วันเกิดลูกตุ้ยนะคะ ดาวันเก่งๆเลยค่ะ ขับรถเด้อจ้ะ
แม่กับลูก พาแม่ออกมา
ซื้อของ อีแม่ อีแม่บ่เคยออกไปไสจักที มื้อแลงเลยเฮาก็สิไลฟ์สดนะ
แม่น
จ้า ก็สิ Happy Birthday จ้า ยายโฮมก็สิใส่ชุดราตรีนะจ้า ถือเค้กนะ อวยพรวันเกิดนะคะ ก็สิเซอร์ไพรส์จ้า คืนนี้เฮาแต่งชุดราตรีเนาะ
แม่น
จ้ะ ใส่ชุดราตรีสีแดง วันเกิดต้องสีแดงนะคะ อันนี้ก็เข้าบ้านแพงนะครับ อุ๊ย เสียดายไล่มาแต่โกสุมนะจ๊ะ เพราะว่าเฮามาจากโกสุมนะจ๊ะ
หาซื้อเค้กกับปฏิพ่อกับพ่อยังไง
หายากยากแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักว่าสิไปซื้อทางไหน สวยนะครับ เอ้ย มันสิเละก่อน
เขาเป็นคนพื้นที่แล้วพี่น้อง
จะได้ก่อน มันจะได้ก่อน ลูกสาวก็ขับรถเก่งๆนะจ๊ะ อุ้ย ยอมรับนะจ๊ะ เก่งมากเลยค่ะ สองแม่ลูกเดินเล่นนะ อ๋อ เดินเล่นพะนา เดินสายเล่นจ้า
เดินสายค่ะ
วันนี้เราไปห้างกันนะจ๊ะ
ไปฮอดสองห้างกับบ่มีพี่น้อง
ไปสองห้างจะสดสิพ่อจ้า อันนี้บ้านแพงนะจ้า เดี๋ยวบ้านแพงค่ะ
ถึงบ้าน
อันนี้บ้านแพงนะคะ
สำนักงานเก่า
อันนี้เฮาสิแวะเข้าสำนักงานเก่าแล้วจ้า นี่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านพักเก่าแล้วจ้า นี่ค่ะ นี่จ้า อันนี้สำนักงานบ้านแพงเขานะ บ้านพักจ้า บ้านพักแดนเซอร์
บ้านพักเก่าพี่น้อง
แม่น บ้านพักเก่า อันนี้ก็สิไปเรื่อยๆ ก็สิออกไปโดมใหม่เด้อจ้า อันนี้เป็นหมู่บ้านแพงนะคะ อันนี้หมู่บ้านแพงค่ะ จ้ะ สายทางบ้านแพงนะคะ ก็สิไปสำนักงานเก่าโดนอยู่จ้า ไปโดมโดนอยู่จ้า ประมาณครึ่งโลอยู่จ้า ไปเรื่อยๆนะคะ เบิ่งรถจ้า ออกจากบ้านพักอันหมู่เก่าออกไปหมู่ อันนี้หมู่ 4 เด้เนาะ เฮาอยู่หมู่ 4 แม่นบ่
อันนี้หมู่ 9
แม่ อันนี้หมู่ 9
เฮาไปหมู่ 4
เฮาโดมเนี่ยจะอยู่หมู่ 4 ค่ะ อันนี้ไปกำลังสิเลี้ยวไปโดมนะจ้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ กำลังแวะเข้าไปค่ะ นี่จ้าทางไปโดมนะจ้า
สนามกีฬา
อันนี้สนามกีฬาเปิดวงจ้าเปิดวงปิดวง
หมองที่เขาเปิดวงปิดวงอยู่นี่ มานะคะ24 กันยาค่ะ
เจอกันเจอกันนะคะ24กันยาเปิดวงอยู่หม่องนี่ล่ะค่ะนี่
เก้าค่ะบรรยากาศสนามกีฬากลางบ้านแพง
อันนี้สนามกีฬากลางบ้านแพงนะจ้าเดี๋ยวสนามเปิดวงปิดวงนะคะนี่จ้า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  เปิดวงอยู่นี่นะจ้าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ อันนี้ก็สิเป็น ถนนไปโดมเฮานะคะ ไปเลยค่ะอันนี้ก็ไปโดมเราเลยค่ะ
มันยกกันเลย
โอ้ยห้องกับบ่มีอันบ่ อันกล้องอันกล้องหน้า ยังกลับกล้องบ่เป็นจ้ะจ้ะ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศแบบ ถนนกำลังสิเลี้ยวค่ะโดหม่องพักผ่อน
อันนี้ใกล้ใกล้เข้าโดมบ้านพักเข้าแล้วจ้านะคะ โดมเลี้ยวเห็นแล้วจ้าเห็นโดมเลย อยู่นอกบ้านนะจ้าอยู่นอกหมู่บ้านบ้านแพงมันก็
ประมาณ500 เมตร
แม่นจ้ะมันก็สิเหมาะสำหรับการซ้อมการเล่นดนตรีเพราะว่ามันจะบ่ได้หนวกหูชาวบ้านนะจ้า เวลาซ้อมเวลาหยังมันก็จะเหมาะค่ะ
แต่ว่าคนก็เริ่มบอกว่าอยู่หลายแล้วล่ะ
แม่นมันอยู่หลายมันก็สิบ่แน่นดอกเพราะว่ามันเป็นทุ่งนามันเป็นนาไผนามัน มันบ่เป็นหมู่บ้าน
ก็หมอลำออกมา
อันนี้เราก็สิแวะเข้าโดมแล้วนะจ้า
บรรยากาศสำนักงาน
แม่นจ้ะ อันนี้เราก็ยกมือไหว้ก่อนค่ะไหว้เพิ่นก่อนค่ะ ไหว้เพิ่น ไปเลยจ้าเข้าหมู่บ้าน อันนี้บอสเพิ่นกำลังสิไปไสบุเพิ่นนั่น เข้าโดมแล้วนะคะเข้าโดมแล้วค่ะ
บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง
เอาเพิ่นมาแต่ไสมารำบ่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำกลางนะจ้าห้องน้ำกลางค่ะสิมีห้องน้ำรวมห้องน้ำกลางนะจ้า เอาไปลูกสาวเราเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะจ้าอันนี้ก็
บ๊ายบาย
คลิปสั้นๆการเดินทางของยายโฮมกับลูกสาวไปซื้อเนี่ยเซอร์ไพรส์ลูกตุ้ยค่ะขอบคุณจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะคลิปสั้นๆนะคะ